なるほど。<music> ลัคณาราศีธนูนะครับดวงชะตาของท่านในเดือนสิงหาคม2568เดือนที่นะครับดาวอาทิตย์ย้ายเข้ากับเษตราธิบดีและเป็นดาวเจ้าเรือนสุภาพหมายถึงความสําเร็จชื่อเสียงของชาวลัคนาราศีธนูซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก นี่ยังไม่นับรวมดาวพระหัต์ที่เป็นองค์เกณฑ์องค์เกณฑ์ก่อนหน้านี้อยู่ร่วมกับดาวเกณฑ์และมีดาวราหูอยู่ในเดือนตำแหน่งท,ที่เรียกว่าเดือนสาชาโยกหน้าชาวลัคนาราศรีธนดูด้วยองค์ประกอบที่แสหมิม่งไูด้ฟังทั้งหมดตรงนี้นั้นนะครับส่งคํำพยากรให้กับชาวลัคนาราศรีธนูให้ฟังชัดๆตรงนี้ว่าเป็นเดือนแห่งความสําเร็จเป็นเดือนที่คุณเองนั้นขยัน เป็นเดือนที่คุณเองนั้นทําอะไรก็มักจะมีสิ่งที่ดีกลับมาได้โดยง่าย1-5เป็นช่วงแห่งการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเป็น,ปนช่วงแห่งการวิชาการพบปะผู้หลักผู้ใหญ่หกถึงสิการงานยังดีแต่ความรักเงินนิดๆบุดหิด,ด,ด,ดง่าย11บเจนถึงสิช่วงนั้นการเงินดีมากเงินทองไหลมาเทมาติดต่ออะไรก็รับซัาร,รับเงิน1 6บหกถึงยี 20. การเงินดีต่อเนื่องแสดงว่า 11. บเจนถึงสิบห้าสิบหกถึงยี ช่วงนี้เป็นช่วงที่การเงินของคุณดีมากๆยี่สิบจนถึงยี่สิบห้ามีความสําเร็จในเรื่องของการงานมีข่าวดีในเรื่องของการงานคนที่สมัครงานอยู่จะได้งานคนที่รอนะครับเขาเรียกว่าสรุปกับลูกค้าหรือเรื่องของยอดขายเรื่องของอินคัมก็จะดีมากจะมีการสรุปงานที่ดีกับคุณระหว่างคุณกับลูกค้าซึ่งก็จะให้ความหมายที่ดีกลับมาแล้วก็ยี่สิบหกจนถึงสามสิบเอ็ดช่วงนั้นการเงินการทองก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ใช้จ่ายสิ้นเปลืองช่วงนั้นชาวลัคนาราศี ธนูนะครับซื้อของเยอะเอฟของเยอะไปหน่อยนะดูให้ดีก็แล้วกันด้วยคำพยากรตร,ตรงนี้สําหรับชาวลัคนาราศีธนูนั้นนะครับเป็นเดือนที่คุณเองนั้นได้เปิดมิติใหม่ๆใ,ในเรื่องของการงานอาจจะมีการได้เข้าไปทํางานหรือว่ารับผิดชอบงานที่สําคัญสําคัญดาวพุธดาวเจ้าเรือนการงานเองก็จะโพอจรได้ตําแหน่งเป็นราชาโชคและก็เป็นมหาจักรด้วย แสดงว่าการงานก็กําลังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียวดาวอังคารเองก็ได้ตําแหน่งเป็นมหาจักรคุณจะขยันแบบมีงานให้ทําเยอะแล้วก็ทาไม่รู้จักเด็นไม่รู้จักเหนื่อยจึงมีความแฮปปี้ดีไม่น้อยส่วนในเรื่องของความรักนั้นต้องบอกว่าช่วงต้น,ต,นต้นเดือนสิงหาคมอาจจะมีจุกจิงบนง,งินอยู่บ้างคนรักคุยกันสื่อสารกันไม่ค่อยเข้าใจแต่พอผ่านช่วงกลางกลางเดือนไปไปลายเดือนไปแล้วแฮปปี้ขึ้นคนโสดจะมีคนที่ถูกใจเข้ามา ความรักแฮ p ี้สดใสมีความปลอดโปร่งใจยิ่งขึ้นมีความรู้สึกถึงการได้รับสิ่งที่ดีจากคนรักมีความรู้สึกถึงการเอาใจเอาใจใส่ดูแลกันในทางที่ดีก็ถือว่าแฮปี y ดีมากสําหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกกับชาวลัคนาราศีธนูนะดาวเสาร์ได้โพจรถอยหลังกลับมาร่วมกับดาวราหูเป็นผู่วิจัยและดาวเสาร์ได้โมเกณฑ์ การเงินการทองจะขยับดีขึ้นแน่แน่ลูกค้า,เก,าเก่าๆที่เคยดิวๆคุยคยกันไวแล้วหายไปจะทยอยติดต่อกลับมาไปดูได้เลยจะทําให้คุณมีความสําเร็จแล้วก็ติดต่ออะไรก็เป็นเงินเป็นทองหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองรับทรัพย์ได้ง่ายยิ่งขึ้นแฮปปี้ยิ่งขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะกดติดตามดูดวงดีไบทีวีแล้วก็ทุกโซเชียลวีเดียของสินแสงหมิงไว้เลย เื่อจะได้มี็าสาระ,ะรความรู้และความบันเทิงกอดไกลแสงหมิงไปก่อนนะสวัสดีครับสำนักมังกรทองสินแสหมิงของแบ่งเมืองไทยให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งห่วงจุย้ยโงเ่เฮงอ s t r o l o g y การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล